คุณเคยสงสัยไหมว่าการทรยศสามารถทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้ขนาดไหน จากคนที่เคยมีทุกสิ่งกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย มาฟังเรื่องราวที่ช็อกโลกของชีคฮัมดาน ที่ทรยศผู้หญิงที่เขารักและต้องเผชิญกับการลงโทษจากชีคโมฮัมเหม็ด เขาจะต้องเสียทุกอย่างในชีวิตหรือไม่ ติดตามการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการสูญเสียนี้ อย่าพลาด คลิกดูจนจบเพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณมองชีวิตในมุมที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจ ค่ำคืนเงียบงัน แต่หัวใจของใครบางคนกำลังเต้นแรงจนแทบระเบิด สายลมพัดผ่านกระจกสูงตระหง่าน เสียงหวีดหวิวของมัน เหมือนเสียงกระซิบของเคราะห์กรรม พระราชวังดูไบ แม้จะเงียบสงบ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล แสงไฟสีทองส่องประกายระยิบระยับ แต่ในเงามืด ดวงตาคมกริบของชีคโมฮัมเหม็ด จับจ้องไปยังชายคนหนึ่ง ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่โปรดปราน แต่ตอนนี้ เขากำลังสั่นสะท้าน ชีคฮัมดาน สามีของชีคฮา มาร่า เขาก้มหน้า เหงื่อเย็นไหลซึมลงขมับ แม้อากาศภายในจะเย็นเฉียบ แต่เขากลับรู้สึกราวกับอยู่กลางเปลวเพลิง ชีคโมฮัมเหม็ดนั่งเงียบ ปลายนิ้วเคาะโต๊ะเบา ฮ่าฮ่า เสียงนั้น เหมือนเสียงฝังรากลึกลงในจิตใจของผู้ฟัง ชีคฮัมดานไม่กล้าสบตา เงียบงันยิ่งกว่าโถงกว้างที่รายล้อมด้วยเสาค้ำฟ้า เจ้าทรยศต่อความไว้วางใจของข้า เสียงของชีคโมฮัมเหม็ดดังขึ้น เรียบง่าย แต่กรีดลึกลงในจิตวิญญาณ ชีคฮัมดานกลืนน้ำลายฝืด ฮ่าฮ่า ริมฝีปากแห้งผาก มือทั้งสองกำแน่นจนสั่น เขาไม่ได้ตอบ เพราะรู้อยู่แล้วว่าข้อแก้ตัวใด ฮ่าฮ่า ไม่มีความหมายอีกต่อไป ชีคโมฮัมเหม็ดลุกขึ้น ก้าวเดินช้า ฮ่าฮ่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อน ดังก้องในโถงที่ว่างเปล่า ชีคฮัมดานหายใจติดขัด เขารู้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเกินกว่าที่เขาเคยจินตนาการ ชีคโมฮัมเหม็ดหยุดยืนตรงหน้า แววตานิ่งสงบ แต่ลึกลงไป มีบางสิ่งที่เย็นเยียบ ชีคฮัมดานพยายามกลั้นหายใจ ราวกับการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ชะตาของเขาขาดสะบั้น สายลมพัดกระทบหน้าต่างสูง ม่านสีทองสะบัดไหว เหมือนร่างของใครบางคนที่สั่นระริกด้วยความหวาดกลัว เจ้าเป็นคนของข้า เสียงเข้มดังขึ้น ชีคฮัมดานเงยหน้าช้า ฮ่าฮ่า แววตาหวาดระแวง แต่เจ้าเลือกที่จะทรยศ น้ำเสียงยังคงเรียบ แต่แฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ชีคฮัมดานกำมือแน่น เล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เขาอยากพูดบางอย่าง แต่ริมฝีปากกลับไม่ขยับ ชีคโมฮัมเหม็ดเหลือบมองชายคนหนึ่ง เงามืดจากเสาค้ำฟ้าทอดตัว ร่างสูงในชุดดำก้าวออกมา ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่แววตาเย็นชาไร้ความปราณี ชีคฮัมดานรู้ทันที สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงฝีเท้าก้องกังวานในโถงวัง ทุกย่างก้าวเหมือนค้อนที่กระแทกลงบนหัวใจ ชีคโมฮัมเหม็ดเบือนหน้ากลับไปมองชายที่เคยเป็นลูกเขย ข้าจะให้เจ้าลิ้มรสของสิ่งที่เรียกว่าความสูญเสีย เสียงของเขากดต่ำ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ชีคฮัมดานตัวชา เขาอยากเอ่ยคำวิงวอน แต่สายตาที่จับจ้องเขาอยู่ ไร้ซึ่งความเมตตา ชายชุดดำยื่นกระดาษแผ่นหนึ่ง ชีคฮัมดานรับมาอย่างสั่นเทา ดวงตาจับจ้องตัวอักษรที่เขียนไว้ แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือสั่นระริก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด คำพูดบนกระดาษ มันคือ คำสั่งเนรเทศ ชีคฮัมดานอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจของเขาหล่นวูบ มือที่กำกระดาษไว้สั่นไหว แต่ไม่มีแรงจะฉีกทิ้ง เจ้าไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่อีกต่อไป เสียงของชีคโมฮัมเหม็ดเรียบเย็น แต่หนักแน่นดั่งคมดาบ ชีคฮัมดานเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขามีทั้งความตื่นตระหนกและสิ้นหวัง ข้า เสียงของเขาแหบแห้ง แต่พูดได้แค่นั้นก็ถูกตัดขาด ชีคโมฮัมเหม็ดไม่ต้องการฟัง วันนี้เจ้าจะออกจากดูไบ และจะไม่มีวันกลับมาอีก ความเงียบโรยตัวลงในโถงกว้าง มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักอึ้ง ชีคฮัมดานกัดฟันแน่น ดวงตาร้อนเผา เขาไม่เคยคิดว่าเรื่องจะมาถึงจุดนี้ แต่เขาก็รู้ดี ว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประตูบานใหญ่เปิดออก ลมร้อนจากทะเลทรายพัดเข้ามา เหมือนมือที่ผลักไสเขาออกไปจากอาณาจักรนี้ ข้างนอกมีรถคันหนึ่งจอดรอ พร้อมเจ้าหน้าที่สองคนในชุดดำ ชีคฮัมดานขยับตัวไม่ออก ข้าให้อำนาจเจ้า เสียงของชีคโมฮัมเหม็ดดังขึ้นอีกครั้ง แต่เจ้าทรยศข้า เจ้าทรยศลูกสาวข้า เจ้าทรยศตัวเจ้าเอง แต่ละคำหนักแน่น เหมือนตราประทับสุดท้ายในชะตากรรมของชีคฮัมดาน เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ราวกับขาของเขาไร้เรี่ยวแรง เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนในโถงวัง ทุกย่างก้าวที่เดินออกไป เหมือนถูกลบเลือนจากสถานที่แห่งนี้ เหมือนไม่เคยมีตัวตน ชีคฮัมดานหยุดที่หน้าประตู หันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย ชีคโมฮัมเหม็ดยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ดวงตาของเขาไร้ซึ่งความลังเล ไม่มีแม้แต่ความโกรธ มีเพียงสิ่งเดียวที่สะท้อนอยู่ในแววตา การตัดสินใจ ชีคฮัมดานกลืนน้ำลาย จากนั้น เขาก้าวออกไป และประตูวังก็ปิดลง เสียงปิดประตูดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่าแต่เสียงนั้นกลับดังในหัวใจของชีคฮัมดานเหมือนฟ้าผ่า เขาหันไปมองทางที่เขากำลังจะไป ทุกย่างก้าวในทะเลทรายที่กำลังรอเขาอยู่ เหมือนการเดินไปยังที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด รถยนต์ที่จอดอยู่รอเขา มีเจ้าหน้าที่สองคนยืนเงียบๆข้างๆ พวกเขามองมาที่เขาแต่ไม่พูดอะไร ชีคฮัมดานขึ้นรถ และรถเริ่มเคลื่อนออกจากพระราชวัง ท้องฟ้ามืดมิดเหนือหัวเขา ราวกับจะกลืนหายทุกสิ่งที่อยู่ในสายตา รถวิ่งไปในความเงียบ เขารู้ว่าภาพทั้งหมดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากนี้เขาจะไม่มีสิทธิ์ย้อนกลับไป และเขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอกับชะตากรรมแบบนี้ บางครั้งในชีวิต การทรยศ ไม่ใช่แค่การสูญเสียความเชื่อใจ แต่มันยังเป็นการสูญเสียทุกสิ่งที่เคยมี เจ้าทรยศทุกคน เสียงของชีคโมฮัมเหม็ดดังในหัวของเขา ดังและดังขึ้นจนเขาไม่สามารถขับไล่มันออกไปได้ ภาพของชีคโมฮัมเหม็ดที่ยืนอยู่ในพระราชวัง ยังคงตอกย้ำให้เขารู้สึกได้ถึงความผิดที่เขาทำ ทะเลทรายมืดมิดอยู่ข้างหน้า เหมือนทางที่เขาต้องเดินไป รถยังคงวิ่งต่อไปในความเงียบ ชีคฮัมดานเริ่มรู้สึกถึงความสูญเสียที่มันเกิดขึ้น ทุกก้าวที่เขาก้าวไป เขารู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันกลับขึ้นมาได้ เขาไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่ใช่แค่บ้าน ไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่เคยมี แต่ทั้งหมด มันคือหัวใจที่แตกสลาย เขาถามตัวเอง เขาจะเริ่มต้นใหม่จากตรงไหน แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือความเงียบ เหมือนไม่มีสิ่งใดที่สามารถเยียวยาเขาได้ ทุกคำที่พูดออกมา มันก็ไม่สามารถทำให้เขากลับไปยังจุดเดิมได้ เขาก้าวออกจากรถ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ มันคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขามองไปข้างหน้า แสงไฟเมืองไกล ฮ่าฮ่า ดูเหมือนจะทิ้งให้เขาอยู่ท่ามกลางความมืด เขายืนอยู่ท่ามกลางความมืด ไม่รู้จะไปที่ไหน แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีที่ไหนที่เขาจะสามารถหลบหนีได้ ทุกอย่างที่เคยเป็นของเขา ตอนนี้ดูเหมือนจะห่างไกลออกไป แม้แต่เสียงจากรถที่จากไป ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นแค่ภาพเบลอๆในความทรงจำ เขาหายใจเข้าอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถหาคำปลอบใจในใจตัวเองได้ ยามที่เขามองไปยังท้องฟ้าที่ไร้ดวงดาว ความรู้สึกว่างเปล่าถาโถมเข้ามา ทุกก้าวที่เขาเดินต่อไป เหมือนจะยิ่งหลุดลอยจากทุกสิ่งที่เคยรู้จัก ไม่มีอีกแล้วคำว่า บ้าน ไม่มีอีกแล้วคำว่า ครอบครัว แค่ความมืดและความโดดเดี่ยวที่กดทับใจเขา ชีคฮัมดานรู้ดีว่าการที่เขาเดินออกมา มันไม่ได้หมายถึงแค่การจากไปจากวัง แต่มันหมายถึงการจากไปจากทุกสิ่งในชีวิตที่เขาคุ้นเคย เขาตั้งคำถามในใจตัวเอง ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงทรยศต่อคนที่เชื่อใจเขามากที่สุด ทำไมเขาถึงไม่คิดถึงผลที่ตามมา เขาพยายามหาคำตอบในใจตัวเอง แต่ยิ่งหาก็ยิ่งหลงทาง บางทีการทรยศไม่เพียงแต่ทำร้ายคนที่ถูกทำร้าย แต่มันยังทำร้ายตัวเองอย่างที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน ทุกสิ่งที่เขามี มันเหมือนจะพังทลายไปหมดแล้ว เขาหยุดยืนกลางถนน ท่ามกลางความเงียบที่หนาวเหน็บ พยายามตั้งสติ แต่ทุกอย่างรอบตัวเขากลับจางหายไป เหมือนสิ่งที่เขาทำ ไม่ได้หมายความอะไรอีกแล้ว แค่การทรยศ มันทำให้เขาหมดสิ้นทุกสิ่งที่เคยมี ไม่มีการย้อนกลับ และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การเดินทางที่เขากำลังเดิน มันคงไม่สิ้นสุด ชีคฮัมดานเดินลึกเข้าไปในทะเลทราย ฝุ่นดินปลิวขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า ดวงตาของเขาจ้องมองไปข้างหน้าอย่างว่างเปล่า โลกทั้งหมดดูเหมือนจะหายไป ไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่ในชีวิตของเขา เพียงแต่ความรู้สึกถึงการสูญเสียที่หนักหน่วง เขาคิดถึงชีคโมฮัมเหม็ด ถึงคำสั่งที่เขาได้รับ เขาคิดถึงชีคฮา มะห์ร่า ถึงการทรยศที่เขาเคยทำ และคำพูดของชีคโมฮัมเหม็ดที่ยังดังก้องอยู่ในหัว เจ้าไทรถทุกคน การเดินทางในทะเลทรายที่แห้งแล้งไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนการเดินไปยังที่ที่ไม่มีทางกลับ ชีคฮัมดานหยุดอยู่ตรงนั้น มือของเขากำหมัดแน่น ความรู้สึกของความผิดที่กัดกินใจเขา แต่เขาก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ไม่มีคำขอโทษใดที่จะสามารถลบล้างสิ่งที่เขาทำได้ ไม่มีทางกลับไปสู่ชีวิตที่เคยเป็น เขาเดินต่อไปด้วยจังหวะที่ช้า แต่หนักแน่น หัวใจของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความผิดหวังและการละทิ้ง เขาหยุดพักใต้เงาของต้นไม้เก่าต้นหนึ่ง มองดูท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง แสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ทาบทับลงบนพื้นดิน ดูเหมือนว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังสลายหายไป ความเงียบรอบข้างยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาไม่มีที่ไหนให้กลับไป ไม่มีกำลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่ และในใจของเขา เขารู้ว่าชะตากรรมของเขาได้ถูกตัดสินแล้ว ไม่มีการกลับตัว ไม่มีการอภัย เขาจึงก้าวเดินต่อไป ท่ามกลางทะเลทรายที่รอเขาด้วยความเย็นชา และเขารู้ว่าในทุกก้าวที่เขาก้าว เขากำลังเดินไปยังจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ เขาจะไม่เป็นใครในโลกนี้อีกต่อไป เพียงแค่เงาของการทรยศ ที่ทิ้งเขาไว้ท่ามกลางความว่างเปล่า และในที่สุด เขาก็กลายเป็นคนที่ไม่มีราก ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรเลย ชีคฮัมดานเดินผ่านทะเลทรายที่เงียบสงบ ทุกย่างก้าวของเขาเหมือนการเดินไปในทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ร่างของเขาเริ่มเหนื่อยล้า แต่ใจของเขากลับเหนื่อยยิ่งกว่า ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้ม แสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ทำให้ท้องฟ้าทุกมุมดูหม่นหมอง การเดินทางของเขามาถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เขาค่อยๆ หยุด หันหน้ากลับไปมองพระราชวังอันยิ่งใหญ่ ที่เคยเป็นบ้านของเขา แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำ ชีคฮัมดานรู้ว่าเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีก การตัดสินใจของเขาได้หลอมรวมทุกสิ่งที่เขามีในชีวิต และทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่ไร้ทุกสิ่ง เอ ขามองท้องฟ้าที่มืดมิด ไม่มีอะไรเลยที่สามารถหลบหนีไปได้ เขาไม่ได้ต้องการสิ่งใด นอกจากการยอมรับในสิ่งที่เขาทำ และทบทวนในสิ่งที่เขาสูญเสียไป ในยามนั้นเองเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ การทรยศครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่น แต่มันก็ทำร้ายตัวเขาเองอย่างที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน เขารู้ว่าชีวิตนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถย้อนเวลาได้ เสียงลมพัดผ่านหูเขาเบา ฮ่าฮ่า เหมือนเสียงคำถามที่เขายังคงหาคำตอบไม่ได้ ทำไม ความเงียบในใจของเขาลึกขึ้นทุกขณะ และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า การยอมรับความผิดพลาดนั้นคือการปลดปล่อยตัวเองจากการติดอยู่ในอดีต เขาหันหลังให้กับทะเลทราย รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าแม้จะท้าทายแค่ไหน เขาก็ต้องเดินไป เพราะการยอมรับในตัวเอง คือการเริ่มต้นใหม่ เขาก้าวเดินไปข้างหน้า ท่ามกลางความมืดที่ไม่มีทางสิ้นสุด และในที่สุด เขาก็พบว่าบางครั้งการยอมแพ้ คือการเดินทางที่นำไปสู่ความสันติในใจ สุดท้ายนี้ ชีวิตของเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่หนักหน่วง และในที่สุดเขาก็พบว่า การเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นจริงๆ